พระอาจารย์อัน คนจีนนะเปิ้น เปิ้นไม่กินอันไข่
อ๋อเป็นอย่างเป็นอย่างก่อนนั้นมันมันก็มีใครก็ใครออก
คอย เอ่อตอนเย็นส่งพระนั่งสมาธิแล้วแผ่เมตตานะ
เจเจเหมือนตมาแบบ
ให้ให้เจ้ากรรมนายเวร
เจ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 
ให้วิญญาณ มี พัดแกเนาะนิดเดียวไปแล้ว ที่ที่ร้องก็ไม่ใช่แกด้วย เอาอธิษฐานนี้ รู้สึกกุศลที่ได้ทำมาแต่อดีตชาติปัจจุบันอุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรผู้วิญญาณ
งั้นเดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะครับผมเอ่อ เอ่อ คุณหนิงคุณหนิงมานี่
ตรงนี้ประคบเย็นสองวันนะ
อาหารอะไรที่ตั้งใจบิณฑบาตเนี่ย
ห้าแล้วก็ประคบเย็น ห้ามห้าม
มามาวางไว้นี่ให้
ร้อน จะบวมประมาณวันสองวันจะเป็นอะไรประคบ
เพราะว่ากลัว ถ้าของตลาดมาไม่ทันก็จะได้
ใช่ใช่ประคบประมาณสิบห้าทีออกสิบห้าทีออก
ก็หันหน้า
ได้ปกติแต่ว่าบางสองวันแรกอาจจะเดินไม่ไหวเจ็บธรรมดามันหลังจากที่มันเข้าที่แล้วมันจะเจ็บถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยก็จะ
รถ รถหนึ่งสองสาม ระฆังอาตมาไปไหนละ
เป็นเยอะต้องไปฉีดสเตียรอยด์ต้องไปฉีดนี่นวดมา ก็เป็นไปเรื่อยๆนะ มีอะไรก็โทรมาก็ได้เดี๋ยวโทรบอกก็ได้
อ่าโอเควันนี้ก็ดีนะอ่ะโชคดีโชคดี อ่าหายใจลึกๆอ่าอาหารใกล้มาถึงละกำลังลอยมาตรงไหนไม่รู้ โอเคเมื่อกี้โดนไปกี่โดนไปกี่คนละ สองคนแล้วนะเออเห็นไหมเออ ว่าเดี๋ยวพักเบรกหลังจากอาหารย่อยแล้วเดี๋ยวใครที่อยากจะซ่อมก็ซ่อมกันนะ ช่วงเวลาเบรกเนี่ยก็ ชักดาบชักกระบี่กันมาได้เลยนะแต่แต่มีแต่นะจุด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 แต่อะไร ต้องรับผิดชอบของใครของมันเด้อ <laughs> อาตมาไม่รับผิดชอบด้วยนะ เพราะกระดูกเป็นของพวกเรานะ อาตมาก็ไม่รับผิดชอบด้วย ก็ยังไงก็ บางครั้งเนี่ยการนวดการรักษาเนี่ย ถ้ามันถึงเกี่ยวกับการรักษาเนี่ยโดนมีดกรีดเจ็บไม่เจ็บ โดนผ่าตัดเจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บ เพราะเขาฉีดยาชาไง ฉีดยาสลบยาชาแต่แบบเนี้ยแบบทำเมื่อกี้มียาสลบไหม ไม่มียาชามีไหม ไม่มี ไม่มีแล้วเป็นไงบ้าง ฮะ <laughs> มันก็เจ็บนี่แหละเนี่ยเราต้องท่องไว้ท่องว่าตามจะมา ท่องเจอพุทธง ทงเจอพุทธง แปลว่าอะไร สมออีซื่อ ฮะ ฝันอีเสีย อ่าเขาท่องเจอพุทธงคือว่าถ้ามันเจ็บเนี่ยมันไม่ทงทงนี่คือว่าระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยมันไม่ไม่เดินบางครั้งเนี่ยมีศัพท์อยู่ศัพท์นึงว่าเฉพุทธงเจอท่องชี่พุทธงเจอหมา ถ้าเลือดมันไม่เดินเนี่ยมันเจ็บ ลมไม่เดินมันมันชาเมื่อกี้ใครโดนเข่าไปเมื่อกี้เห็นแวบๆไปไหนยกมือขึ้นดิ ไปไหนอ้าโน่นนะอ๋อคนไข้หรือแม่ครัว คนไข้โอ้แม่ครัวมาเลยเนี่ยเมื่อกี้มันเจ็บว่ามันชา อ่ามันเจ็บนี่แสดงว่าอะไร เลือดไม่เดินจำแค่นี้แหละเสียพุทธงเจอท่อง อ่าชี่พุทธงเจอหมา อ่าถ้าลมไม่เดินมันชาถ้ามันชาชาเนี่ยแสดงว่าลมมันไม่เดินชาชาเนี่ยเห็นไหมบางทีใครเมื่อกี้มีลูกเนรอันหนึ่งแต่มายังไม่ทันรักษาไม่ทันดูแลเลยท่านอะไรบอกว่ามาขาไม่รู้ไปโดนอะไรมาไม่รู้หัวเข่ามันเดินเนี่ยอ่าแต่เรามันยังไม่ได้ถามว่าเจ็บหรือชานะบางทีเราเราถามคนไข้เนี่ยอันเนี้ยเจ็บว่าชาถ้าชานี่แสดงว่าเป็นลมนะถ้าเจ็บนี่เป็นอะไรนะ เป็นเลือดไม่เดินลมไม่เดินนะนะอ่าเหมือนกันเหมือนกันเมื่อกี้อะไรนะท่งเจอผู้ทงอ่าท่งเจอผู้ทงแปลว่าอะไรนะ ถ้ามันเจ็บเนี่ยคือว่าเลือดมันไม่เดินอ่า อ่าทงเจอผู้ทงอ่าถ้ามันทงแล้วถ้ามันเลือดมันเดินแล้วมันก็จะไม่เจ็บละอ่าก็เหมือนกันอ่าคนที่โดนอะไรนะโดนนวดโดนกดเหมือนกันเรากดจุดเวจงโอ้โหเจ็บน่าดูเลยแสดงว่าอะไรนะ เลือดมันน่าจะไปจุกตรงเอวจุกตรงไหนติดตรงไหนอ่าพอเรากดไปปุ๊บเลือดมันพุ่งเลย สังเกตไหมนวดแผนไทยมันจะมีประตูลม ประตูลมอยู่ตรงไหนบ้าง ประตูลมอยู่ตรงไหนบ้างด้านล่างประตูลมอยู่ตรงไหน ระหว่างขาหนีบนี่ใช่ไหมเราลองกดไว้ประมาณกี่นาที ปกติเขาให้กดกี่นาทีกดได้กี่นาที ฮะ ไม่เกินสี่สิบ แล้วมีมีกี่ไหมกี่นาทีสี่สิบแล้วกี่ สิบสี่สิบสามสิบหนึ่งนาทีได้ไหม หนึ่งนาทีไม่ได้ใช่ไหมเออนี่แหละที่ในข้อสอบก็มีนะสี่สิบนาทีพอเรากดไปปุ๊บแบบไหนเหมือนกันเราเอาอะไรนะปิดมันเลยใช่ไหม เลือดอะไรนี่มันไม่ไปข้างล่างแล้วมันก็จุกอยู่ตรงนี้พอเราปล่อยไปปุ๊บเป็นไงบ้าง มันรู้สึกเลือดมันอะไรเหมือนกับน้ำที่เราเขื่อนหรือว่าอะไรกลับไปปุ๊บเราเปิดปุ๊บมัน พุ่งไปเลยใช่ไหมอ่ามันก็ บางคนนี่ร้อน ตอนกดเนี่ยกดกดกดไม่เดินเนี่ยมันจะเริ่มแล้วนานไปนานไปมันจะชาใช่ไหมพอปล่อยไปปุ๊บเนี่ย เหมือนกับฉี่ปวดฉี่หนักๆเนี่ยนะเลือดอะไรนะเลือดมันก็นี่ไปปุ๊บก็เป็นไงบ้าง ฮะ โล่งสบายเลยอ่าอันเดียวกันที่จริงเรานวดเราจัดกระดูกหรือว่าอะไรเนี่ยก็ลักษณะ เทคนิคเดียวกันเหมือนกันเมื่อกี้ที่คุณหมอมีการทดสอบ ก่อนทำหลังทำออกแรงต้านดูว่าเป็นไงบ้างนะอ่ามันฝืนดูว่าดีขึ้นไม่ดีขึ้นอ่าปกติเอ๊ะตอนยังไม่ได้ทำกดลงไปปุ๊บไม่มีแรงเลยหลังจากนั้นกดมาปุ๊บโหมีแรงขึ้นเลยอ่านี่แหละอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะมันเลือดลมมันเดินดีแล้วการสั่งงานมันเดินดีแล้วนะที่จริงอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวคนไข้เนี่ยจะบอกเราเองนะเราทำไปนานๆทำไปบ่อยๆคนไข้เนี่ยเป็นครูเป็นอาจารย์ของเราเราอาตมาแค่เป็นผู้ชี้ว่าประตูอยู่ตรงนั้นตรงนั้น เดี๋ยวเราไปลงมือทำนะพักแล้วปฏิบัติทำบ่อยๆบ่อยๆคนไข้จะบอกเราเองนะก็เหมือนกันบางทีเนี่ยทหารเลยนะคือว่าหมอที่เก่งที่สุดก็คือว่าทำคนตายเยอะที่สุดเหมือนกันนะหรือว่าความบาดเจ็บเยอะแล้วก็ประสบการณ์นี่มันจะสอนเราแต่อย่าให้มันบาดเจ็บอย่าให้มันตายก็แล้วกันเดี๋ยวดัง อ่าวันนี้ก็มีคนไข้ของเรานี่รู้สึกว่าจะ เร็วมากนะทั้งคนไข้ทั้งอะไรนะ มาเลยนะเพราะว่าคนไข้หมออ้อมจะมาทุกนี่ที่นี่ประจำทุกเดือนนะมาดูแลคนไข้บริเวณนี้แหละที่จริงมีคนไข้ มาติดตามหาหมออ้อมพอดีเลยหมออ้อมก็เหนื่อยๆนิดหน่อยไม่ค่อยอันนี้แล้วก็ อะไรนะแล้วก็ให้ลูกเลี้ยงช่วยนะลูกเลี้ยงก็โอ้โหร้อนวิชาเลยทั้งพี่เลี้ยงลูกเลี้ยงร้อนวิชาเลยเรียนเมื่อกี้นี่สดๆนะเนี่ยตอนนี้มีหนูลองยามาให้นอนนะ แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะมี มีหมออยู่หลายคนนะเดี๋ยวช่วยซ้ำให้นะ เอออาหารเราไม่มาสักทีอ่ะ คุณหมิงเตรียมอาหารให้หลวงพ่อสแตนบายยัง ของของอาจารย์มีเพลได้ไหมนิมนต์อาจารย์อันนี้เลยครับ นิมนต์อาจารย์ฉันเลยอาจารย์นั่งตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผม โอเคงั้นเราก็ สรุปกันนะเพราะว่าเวลามันก็สมควรละเดี๋ยวหายใจลึกๆหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เอาสิ่งที่เราได้ตั้งใจเรียนมานี้ภาคเช้านี้ ไม่ว่าไหว้ครูก็ดีตลอดจนถึงได้ทำสมาธิภาวนาก็ดี หรือว่าวันก่อนๆก็ดีที่เราได้สร้างบุญกุศลมา แล้วก็มาเรียนตอนเช้าถ้าตรวจเช็คส้นเท้าตรวจเช็คกระดูกคลายกล้ามเนื้อ ตลอดจนถึงถ้า ขูดมะพร้าวบิดคอ ซ้ายขวาพนมมือตลอดจนถึง ท่าผีเสื้อยกเอวกดจุกเวจง เราบอกกับตัวเองว่ามันง่ายมากๆเลยเราจำไว้ทุกท่าแล้วโอ้ยง่ายมากๆเราใช้สองวันนี้ทำได้แล้ว เราเป็นคนที่เก่งที่สุดในประเทศไทยเราเป็นคนที่สุดยอดที่สุด เราเป็นคนที่ฉลาดที่สุด เราเป็นคนที่มีเมตตาที่สุด เราไปที่ไหนคนก็รัก เราไปที่ไหนก็อาหารการกินล้นล้นเหลือเหลือเฟือ เราเป็นที่รักของทุกๆคน แล้วก็เราสิ่งที่เราได้เรียนมาแล้วก็แผ่เมตตาให้คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์หรือผู้ฝ่ายสนับสนุนเราที่ออกเงินให้เราได้มาร่ำเรียนวิชานี้ จะได้กลับไปช่วยเขาต่อไป แผ่เมตตาให้ สรรพสัตว์ดวงวิญญาณที่อยู่ ในวัดนี้ที่เห็นก็ดีไม่เห็นก็ดีขอเขาจงเป็นสุขเป็นสุข ไม่ได้มารบกวนเราเรียนขอให้เราเรียนได้สำเร็จ แผ่เมตตาไปให้ ทั่วคนทั่วประเทศไทยขอให้มีสุขภาพแข็งแรง แผ่เมตตาให้คนทั้งโลก ขอให้มีความสันติภาพอยู่เย็นเป็นสุขปลอดภัยจากโควิด โอเค เมื่อจิตใจเราสงบแล้วนะ ภาษาบาลีว่านัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งความสงบไม่มี เมื่อจิตเราสงบแล้วเราจะมีพลังนะ ใจเราจะมีพลังมโนบุภามโนธรรมามโนเศรษฐามโนมายา ใจเป็นประธานใจเป็นหัวหน้าใจเป็นใหญ่ใจเป็นโตทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จสำเร็จได้ด้วยใจ ใจเราสั่งมาเรียนวันนี้เราก็สำเร็จแล้วไปครึ่งวัน เหลืออีกวันหนึ่งใจเราก็จะทำต่อไป ตั้งใจจะเรียนจนถึงวันสุดท้าย โอเค น้อมจิตน้อมใจแผ่เมตตาพร้อมกัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อาโอมกันหนึ่งครั้ง โอ เอาตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง หกครั้ง เย่ พักผ่อนนะ ใครจะซ้อมจะอะไรก็รออาหารก่อนเนาะ อาหารก็น่าจะใกล้มาละ ติดต่อไม่ได้ตั้งแต่สิบโมงนะไม่รู้เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวต้องตามไปที่ตำหนักหรือเปล่าเนี่ย โอเค ขอพักเข้าน้ำเข้าท่าได้นะ เดี๋ยว รับประทานอาหาร เสร็จแล้วบ่ายโมงนะมาเจอกันที่นี่ อาหารของหลวงพ่ออยู่ไหนนะฮะ คุณโยม คุณโยมที่เอาอาหารหลวงพ่อมาก็เอามาประเคนได้เลยเนาะ จัดมาประเคนได้เลย คุณหมิงหรือว่าอะไรเนี่ยเอามาประเคนได้เลย นี่有什么问题可以问啊，没问题。ใครพูดภาษาจีนได้บ้างเนี่ย ยกมือขึ้นสักคนดิ ช่วยเอาอาหารหลวงพ่อแจกด้วย ดูแลคนที่มาจากอิหร่านกับมาจากประเทศจีนให้ด้วยนะ เพราะว่าเขาพูดภาษาจีนไม่ได้ พูดภาษาอังกฤษได้
เมื่อกี้น้องนั้นเป็นอาสาแล้วเหรอ
อ๋อไม่เป็นไรแต่มาเลยเลยเที่ยงได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวให้หลวงพ่อท่านอันนี้ก่อน
ภาษาอังกฤษมีคนอาสาแล้วหนึ่ง